ก็บังคับ
ต่อ นั่นต่อพี่น้อง ว้ายมันคือบินจังซี่ หา
มาคูณเท่าไหร่ซีก็ได้
ก็เห็นนั่นนี่แหละ
เอาไปค้างไว้ในเฮือนไป
ค้างเห็นยัง
มันสิแหละนั่น ใช่เกิดไปเด้ แต่เท่านั้นแล้วเขาเอาบ่ได้
ไป
ลอกละบ่
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงใส่บาตรต่อ หยุด
บ่ได้ลอกเงื่อนสิ
ลอกเลยลอกก็ดีเลยดิ
ไปเข้าไป
อ้าประตูกับบริอัน
เข้าไปแม่นหยังเมื่อกะสิขึ้น
โอ้ยกระซ่างเลย
ไปอย่าไป
อีหมาน้อยเฮ้ย อีดำแล่นเขาบ้าน
เอ
แล่นต่อมันกับเต็ง
ถึง ฮอดวัดแล้ว
ทำไมเจอขึ้นรถแล้วต้องพูดแบบเหมือนดังดันเลย
พ่อใหญ่เราเห็นแล้วก็เสียวนำ
อืม อยู่บ่ได้บัดนี้ในเหงามันนะพี่น้อง
ใหญ่ไปสิ
โอ้
เอ้ยเบิดมือและมื้อนี้เฮาสิบ่ได้ซุ่มลุงบ่ได้หลี
ใช่บริชื่อเรียก
การการไม่ใหญ่ไม่ใหญ่การสียาซื้อเองเลย
เลขก็บ่ได้ซื้อ อีเด้
ก็ซื้อเลขต่อแล้วมั้ย
คันฮอดอันแบบ
สี่ไปพุ่นก็ได้เขาจอดน้ำดอก
บุญแนวนี้นะ ไผบ่เคยลงก็ลง
เออจอดไปแบบนี้จังได้หลายคนนี่แหละ
โอ้เต็มรถ
เออดูจอดนี่ก็ได้แล้วแต่คณะผู้บ่จอด
อ่ะพ่อเพ มีแล้วเงินใส่นะ
ไปแล้วไปเอาเด้อ มันเอาบ่ได้ไว้เด้อบักนั่นนะ เอาบ่ได้แพ้เด้อฮะ อ่ะลงมาแล้วใส่โลดเนาะ
เออลงมาแล้วใส่รถมันคนหลายเด้
อืม ยามบุญยามศีลกันนั่นนี่แหละพี่น้อง ไผที่บ่เคยลงวัดบ่เคย บ่เคยเห็นหน้าก็ลง
จะเห็นที่ไหน
อืม
สาดไทยลูกอันนี้นะ
บ่จักสาเซาจิ๋ว
สบายดีพี่น้องมาหอดวัด
อืม
ไปบ่ฮอนะไปบ่
ไปเถอะ สาวๆกำลังพากันไปใส่บาตร
ได้แหละเต้าไผ่
ผู้
เต้าไผ่กำลังไปใส่อะไรใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องให้น้องไผ่อยู่
อ้ายผู้สาวน้อยใส่บาตร
อ่าตีโท
โอ้พวกเก็บภาพนี่ก็ได้เนาะ
เก็บภาพบรรยากาศงามๆไว้ให้เบิ่งก่อน โอ้ยอยากได้คือกันได้เดียวนี่นะพวกถ่ายรูปเจ้าเต้านี่ ตายเลย
มันบังเนาะ ซูมไหม ฮะ
เห็นหน้าสาวๆอยู่บ่พี่น้องเพราะว่ามันสิเป็นแสงอันที่ว่ามัน เนาะเฮา มื้อนี้เป็นบุญห่อข้าวใหญ่ประดับดินห่อข้าวประดับดินก็เลยแบบ เป็นบุญเนาะก็เลยใส่อยู่ลุ่มพี่น้อง มาหลายหลายเบิดบ้านเบิดเมืองเฮือนละสามเฮือนละสี่ เฮือนละห้าเฮือนละเจ็ดคือเฮือนเฮาละเจ็ดคน อันนี้ก็ครอบครัวสิงคำแม่นเบิดนี่นะเรียนกันอยู่นะ
สกวย
<laughs> ตามกัน ผู้ใดอยากเข้ากล้องมาเด้อ ใครอยากเข้ากล้องมาเด้อ ใส่บาตรอยู่วัดบรรพอาจารย์พี่น้อง
เรียบร้อย
มามา น้องดาวก็เป็นตากล้องอย่างเดียว มาเที่ยว
จ้าป้าเปลี่ยนกันพี่น้อง ผู้น้องเทพไทยกับคุณพ่อ
ใส่บาตร แดดส่อง แดดเก๋มากเลย
เป็นมื้อสัตว์วันดี มื้อบุญ คนก็สิหลายแหน่พี่น้อง
โอ้ไหลครบชั่วโมงหนึ่ง ไปเดียวมันก็ได้
คุลิมาลวันตังอิติปิสังกตามโนติตวามุเนนโตตันเตตัสสะภวันตุเตสยมังกาลานิกาตวานาตากโมตาลัง ดานังสมากายมาเสนาโสมาวิธินาติตวาโมเดนโตตันเตนะสาภวันตุเตสยมังคาลานิสัจ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ สุทินัง วะกมีทานังทานังนี้ปาลิสุทัง อาสาวะขยวหัง นิพพานา สังขตังโหตุ อาณาคาเตกาเล วัตถุทานของหมู่ขน้อยทั้งหลายที่ได้น้อมนำมาถวายเป็นของบริสุทธิ์ขอจงถึงความสิ้นไป แห่งอาสาวะ กิเลสเครื่องมาดองและมานี้ทินดีภัตตานิภัตตานิสัปปารุขานิสาปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตากานังกาบะสกานัง ทิคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญหมู่ข้าน้อยทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องเข่าบิณฑบาตภัตตาหารและต้นกระพือพร้อมด้วยเครื่องที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับหาบแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่หมู่ข้าน้อยทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดบุญกุศลอันใด ที่ฝูงข้าทั้งหลายได้ให้ทานได้สัมมาทานศีลขอบุญนี้จงเป็นไป เพื่อพระนิพพานถ้าหากว่าฝูงข้าทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารขึ้นชื่อว่าความทุกข์ให้เข็ญใจ ให้ทรัพย์อับปัญญาก็อย่าได้เกิดมีแก่
ใส่บาตรแล้วแล้วพี่น้อง
สาธุสาธุโสนันโตพันโตเมเทวาดูลาเทพราชเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวสิไปหยาน้ำ แล้วก็นี้
มีครอบครัวนางร้อยเนาะเออมีกล้องหนึ่งกล้องเพื่ออุทิศส่งดวงวิญญาณ
มื้อนี้ตื่นแต่แต่สามโมง
เออผู้ร่างในยานโน้ขอให้มหาประเด้อเนาะ
คุณแม่ก็ลงมายายข้าวสากแต่ว่าน้องฟ้าวบ่ได้ลงมานำ
นางร้อยพร้อมครอบครัวมีกล้องหนึ่งกล้องเพื่ออุทิศส่งดวงวิญญาณ
เอ้ยสิไปยาย
เนาะของเขาเด้อ นางร้อยพร้อมครอบครัวมีกล้องหนึ่งกล้องเพื่ออุทิศส่งดวงวิญญาณแก่ให้ขอให้มหาประเด้อ
อืม ลงมาเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย
ให้ผู้พ้องของครอบครัวนอนเออเดี๋ยวมีซ่อนซ่องเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของแม่ผู้ท้องเพื่อเป็นห้องและแม่เข่าจันเพื่อสิริวงศ์หนึ่งซ่องเอาฮะขอถึงมา
ไปบุญเหรอ
เอาเฮือใหญ่แล้วไป
จะเด้ อเนาะ มาว่าพร้อมครอบครัวมีซ่อนหนึ่งซ่องเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณพอล้วนขอให้มาพนอ มาว่าพร้อมครอบครัวมีซ่อนหนึ่งซ่องเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณเออแม่โคตรนองขอมาเด้อ
<laughs> ลูกกับพ่อ ลูกกับพ่อจนซ้ำกัน
ดอกไม้ ยินดาเนาะใส่เป็นโม่เนาะขอให้มาเด้อ มาล้านพร้อมครอบครัวมีซ้อนหนึ่งซ้อน
โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลงมาเอาบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
อุทิศถึงดวงวิญญาณของงัว
ฮะ โทรศัพท์บ่ได้ลงมา
บ๊ายบาย
เอาถ่ายถ่ายเอาใส่เฟซ